ให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Tee GAMER นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ โต๊ะสนุกนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่โต๊ะหมากฮอดนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้ามันจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นโต๊ะหมากฮอดนะครับ แล้วก็ ของตกแต่งต่างๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่มันให้มันนั่งได้ด้วย เอาอีกแล้ว นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ผมถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนนะครับ เพื่อเอาของให้เสร็จครับ ก็นะครับผมก็เตรียมของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ คือ ขุดตรงนี้เลยนะครับ ของก็ยังไม่ได้เตรียมครบนะครับเดี๋ยวเอาให้มาครบเลยดีกว่า ปุ๊บแล้วก็หิมะอันนี้ได้ใช้เลย เอาเก็บเข้ามาสิ นะครับ เราได้วางอันนี้ครับผม2บล็อกนะครับ1 2อย่างนี้เลย ก็วางอันนี้เข้าไป ใส่หมวกครับผม ก็ต่อบล็อกคือปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บอย่างนี้แหละครับแล้วให้เราทำมันจะได้สีดำอย่างนี้เลยนะครับ ทำคล้ายๆ iPad เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา นี่วางนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับอันนี้สกิป เราก็วางเป็นปุ๊บไปอย่างนี้นะครับผมมันจะได้อย่างนี้เลยนี่โต๊ะสนุกเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาของที่ใช้ทำโต๊ะสนุกออกไปก่อน อันนี้ยังไม่ได้ทำปุ๊บ นะครับ นะ ต่อไปจะเป็นการทำเก้าอี้นะครับผมเอาลืมของครับ เอานี้ กับนี้ครับ ปุ๊บ ปุ๊บ วางไว้ทั้งสองอันเลยนะครับ วางรถไฟทั้งสองอัน ป๊อปป๊อปแล้วก็ให้กะระยะดีๆให้มันกดนี่ครับเนี่ยแล้วก็ตีไปให้รางมันออกนะครับปุ๊บมัน แล้วคราวนี้เราก็ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเอา ปุ๊บเอา แล้วก็ปุ๊บเอา ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บอย่างนี้นะครับมันก็จะได้ เป็นอย่างนี้แล้วให้เรา ตรงนี้ตันแล้วเรามาทำตรงนี้2 3 4อย่างนี้นะครับให้มันได้4บล็อก วางพรมขาวไปนี่ครับ1อย่างนี้ นี่ครับแล้วก็วางอันนี้รอบเลยครับ วางรอบ ตรงนี้ ต่อกัน รอบๆปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ มันเป็น พรมนะจะเอาพรมสีอะไรก็ได้นะ มันจะได้อย่างนี้เลยนะครับ ว้าวโต๊ะสนุกสองโต๊ะของเรา เฮ้ยพูดผิดอีกแล้วโต๊ะหมากฮอตของเรานะครับ เล่นไม่ได้นะครับเป็นของตกแต่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ